แต่ว่ากันหาลังเทื่อมัน
สวัสดีครับพี่น้องครับโลกของเผิ่งยินดีต้อนรับพี่น้องครับ
ปาดจนว่าเข้าจนว่าสิล้นหมด ล้นกันเลย
ตอนนั้นเพิ่นเป็นตลกใหม่ๆบ่
วันนี้มา ยาม
แม่นครับ
กำลังสิดาวลงมาตอนนั้น
มายามมายาม
เออกำลังสิดาวลง
โอ้ยตะกี้บ่ทันดังปานนี้
มายาม ที่เคยร่วมงานกัน
ยังได้สอนมุกให้กันเรื่อยอยู่เนาะตะกี้เนาะ
อบตไฟอ่ะ เออ
สวัสดีครับพระเอกชัยวุฒิครับพระเอก
ไว้
สวัสดีคร
ชัยวุฒิ
มีแต่
ับ
โล
พระเอกคู่ควร
กของเบิงโลกของเผิ่งยินดีต้อนรับพระเอกชัยวุฒิ
คนน่ะ
เกือบ20ปีเนาะเอาเนาะ
โอ้ยตั้งแต่เพิ่งตะกี้ก็
แต่ข่อย
ฉันนั่นอิหยังไป
พุ่นน่ะ
เห็นนั่นไปไทยอันนั้นแหมมื้อวานได้เบิ่งอยู่อั่นไทยมิวสิกเพลงอิหยังอั่นขอเมาล้างใจอั่นไปแล่นลงองค์
แต่พุ่น เออ เออ <laughs> แม่นแม่น
ข้อยไปเปิดเบิ่งพ้อพอดีข้อยเข้า
พอกำลังแกเพลงผู้ใดตะกี้เพลงไทยบุตรติ
ครับ
มาสัมภาษณ์พระเอกชัยวุฒิ
เพลงอันนั้นไปถ่ายอยู่
เออ
ผมแปรถิ่มมันน่ะเด้ผมแปรถิ่
ผมแปลถิ่ม
โกบักขาม
มก็แม่น
ผมแปลถิ่ม
เออ
โอ้ยคมแปรถิ่มดอกเว้ย
ตั้งแต่ไอ้ทุยลูกไทยพุ่นน่ะ
ผมแปรถิ่ม
ลงลงโอ่งมันคม
เออ
เออครับมัน
แปรถิ่มดิ
ผมแปลถิ่ม
เพลงอันนี้มันอิหยังแหน่วะ
กับเพลงคู่ขี้น่ะเพลงอัน
เออก็คู่คีนั่นล่ะเป็น ลูกกำนัน
ลูกกำนันเออ
ผมได้เบิ่งอยู่มื้อวาน
ยังรอยังรอคือเก่าครับพี่น้องยังรอ
หล
บ่ห่างกันเด้อกับพ่อใหญ่เผิ่ง
ายหลายหลาย
ไหม
50เด้ปีนี้
คุณพ่อดำสอ
50แล้วบ่นี่
ครับ
ป๊าดขนาด 50
พาลูกๆมาเบิ่งมาเยี่ยมยามถามข่าวพระเอกเก่า
หลายโพดยูทูบเบอร์กันไว้ก่อนดอก
อาวาสแต่กี้เอิ้นเลาแต่อาวาสพระเอกชัยวุฒิอยู่นำกัน
ตำนานเนาะ เพิ่นเอิ้นแต่
เจ้าบ่แม่นสิ60แล้วติ
อาวาสอาวาสชื่อเป็นหมอลำก็คือพระเอกชัยวุฒิพรปฐม
ฮ้วย คราวเดียวยังอีก5 ปีก็ได้เงินเดือนเดะนี่
นะครับ
นั่น
เบิ่งเบิ่งเพิ่น
เงินเดือนผู้เฒ่า
56 56อย่างนะครับ
อยากได้บ่
ยูทูบเบอร์มีแต่แหวนเพชร
เด้อยากได้ตั่วเนาะบ่อยากได้ก็ตายก่อนเนาะ
เออติ
โคตรแล้ว
เยี่ยมมายามเพิ่นโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใส
จะไปถ่ายตอนฝนตกเด้อ มันเหลี่ยมโพด
แล่นเข้าห่มว่าท่าน
ผมบ่ทันเด้เจ้า
ยังคือเก่ายังอารมณ์ดี
ยืมจักวงได้เป็นหยังแหวนมาหลายคัก
สิพา
ได้จักคนแล้วเดี๋ยวนี้
ได้สองครับ
เป็นหยังอะดำๆโอ้
บ่เมียแหม
อุ๊
คุณไทยบัด
เอ้า
คุณไทยกับไทยคือกันเนาะ
โอ้ยก็ผู้เดียวบ่ล่ะ
นี่นี่นี่ครับคำนี้เขาสิใช้กันประจำครับ
ได้ผู้เดียว
ใช้มาแต่ใด
ผมก็อยู่
รักครอบครัว
เออผู้เดียวก็เลี้ยงบ่วิดแล้วติ
อืม
แล้วเจ้าผู้เดียวก็เลี้ยงยาก
โอ้ยผมก็อยู่องค์ศรีมันแต่ละโอ้ย
เนาะบ่ค่อย
โอ้ยลืมเอาน้ำมาให้กิน
บ่กินครับบ่กินยุคนี้เขาบ่กินน้ำนำกันตั่ว
เอาบ่กินน้ำนำกันติ
บ่ครับบ่กิน
เอาแต่ห่อมากินไผกินมันเด้อ
ห่อ กินไผกินมัน
โอ้บัดนี้ว่ามาเฮียนบ่ได้กินน้ำบัดนี้ว่า
โอ๊ยบ่เว้าจักเที่ยเออคันเอาเงินให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ซุมื้อ
ใส่
อือ
สุดตัวสิพาไปซ่อม
เดี๋ยวผมสินำก้นไปดอก
ติเอ้าจั่งซั้นบ่
ครับ ครับเพราะว่ายามไปยามมาผมก็สิง่ายนะเพราะมันก็บ่ไกลมันก็แล่นแป๊บเดียวนะ
เพราะตอน เกิด ถ้าเกิดแล้วก็คนนั้น
เกิดมาฮอดแล้วบ่ได้โทรหาผมอยู่
ติเอ้า
กำลังมากินก้อยพัน
อืม
เพิ่นกินแต่อาหารอย.ล่ะเพิ่น
อืม
ก้อย
สงสัยอั่นซ้อลุยพากัน
ก็พอดีแล้วไปฮอดก็ไปฮอดจะเกิดพอดีละ
ต้อนรับขับสู่เพิ่นไปแล้วติ
ครับบ้านเขาก็มาฮอดย้อนไปหากินข้าวกันพะนะก็เลยว่าไปกินไสว่าร้านก้อยนี่ล่ะพัน
พอ อืม
ยังคือเก่าโอ้
คันตัวไปก็สิ จัดคิวให้ซ้อมใส่เลยเพราะว่าค่ำมามันสิเป็นคิวของซุมอื่นซุมมัน
อืม
เขาแกะเพลงเขาดนตรีเขาก็ซ้อมเขาต่อคิวกันอยู่ ครูฝึกก็ยากเพราะครูฝึกตอนช่วงนี้ก็เลยว่าเราไปแทรกคิวซ้อมจักหน่อย
ครับ
พอได้ทวนเก่าเก่าเจ้าของนั่นล่ะมันจั่งชัวร์
แต่ว่าข้อยเปลี่ยนแปลงหลายบ่
เปลี่ยนอยู่
เพราะว่าอั่น3 เดือนนี่ผมสิเปลี่ยนเทื่อหนึ่งได้แปรงเพราะว่ามันหย่อเบิดแหม
ข้อยก็เปลี่ยนดู๋
เปลี่ยนอยู่แม่นบ่
อืม
แปรง
ประเภทเรื่องเปลี่ยนแปลง
เจ้าพ่อมุกสดเผิงชัย
เพราะว่า <coughs> คันเราสีแรงแรงมัน
เออ
อยากบาน
แม่นแม่นอีหลี
อืม
เจ้าพ่อ
เปลี่ยน
ลางเที่ยทั่งเข้าเหงือกพู้น
มุกสด
เออนั่นล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ๊ย เราต้องเปลี่ยนแปลงดู๋ดู๋
อืม แม่น
อย่า
พระเยไฟเก่าหัวยกยกหลอดเจอเจ้าพ่อมุกสด
พอเปลี่ยนอยู่
ลงสั่งไปแล้วเนาะ
<laughs>
หาเที่ยพุ่นแล้วคือพ่อเขาเกี่ยวเขาขอบแล้วบ่ได้คือพ่อ
เอ้า
เกี่ยวขอบขอบแล้วยังจะจำจังเกิดพอ
เห็นอยู่เพิ่นไปอั่น เฮ็ดอิหยังกับงัวหลายหลายเป็นจั่งใดงัว
เออ
ว่าโอ้อยู่ว่าข่อยหลายว่าคนเดินอยู่บ้านน่ะ เฮ็ดอยู่บ้านน่ะ
อืม
ตอนนี้เลี้ยงงัวจักตัวครับพ่อ เข้าไป
6 7กำลังจะออกเนี่ยออกเจ้าอันนี้น่ะวิทย์เกี่ยวเขานี่น่ะประมาณวันที่10กว่านี่แหละ
เห็นบ่เมื่อวานมุกนั่นใส่
ทับเองติ
ทับเอง บ่ต้องห่วง
งัวเนี่ย
อบตไฟทับเองนึกว่าแล้วบ่ให้ไผทับให้
<laughs>
บ่ลงทุนหลายเด้เนี่ย
โอ๊ยก็จ้างแหน่ตัวน้องไปหน่อยทับเองมันแหม
บ่ต้องห่วง บ่มันสิบ่ได้เนื้อได้หนัง
ทับเองเอางัวทับเอาคนทับอยู่นี่ เออ
คนเอางัวไปทับเอง
เอางัวไปทับเอง
อืมเอองัวเออก็ว่าซั่นแหน่ว่ามันทับ
อ๋อ
มันจะบ่ได้เนื้อได้หนัง
เออก็ว่าจั่งซั้นแหน่ว่าทับเอง
อา
นึกว่าแต่มาจากกรุงเทพยังนำไปเอางัวตัวเขาเจ้าไหมอยู่บ่เป็นท่านี่เอามาเอางัวข่อยได้น่ะเอา
เออ
งัวเจ้ามันเมียข่อยติ เอาข่อยใส่มุก
เอามื้ออื่นนี่สิเริ่มจักโมงครับ
มื้ออื่นก็ ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
เริ่มจะทุ่ม
อืม
อืม
เพราะว่า อั่น
ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
ผมว่าจั่งซี้นะผมไปซ้อมแล้วผมก็สิกลับมาซะก่อนจั่งซี้นะ
เออไปซ้อมจักหน่อยก่อนจั่ง
อืม
ครับ
มากลับมา
ไปซ้อมเพลงเจ้าเนาะเพลง
ก็เออก็นั่นล่ะ
อืม
จั่งซี้แหล้วคันเฒ่ามาห่วงบ้านห่วงช่อง
คันบ่ซ้อมก็เป็นห่วงนะคันไปสิจับจูดเลยมันก็สิบ่คือเนาะ
แม่นครับก็พอได้รู้แหน่
วาดก็ต้อง โดนๆมีเทื่อหนึ่งก็ ให้มันชัวร์ๆหน่อยแหน่
โอ้มันก็โดนอีหลีล่ะผมก็โดนล่ะ
อืม
ผม บ่ได้บายไมค์โดนแล้วคือกัน
บ่แม่นร้องได้แต่เพลงชาติเด้ซุมื้อนี้ก็ได้
โอ้แต่เพลงชาติก็ลืมเด้อนั่นล่ะแฮ่งบ่ได้ร้องจักเที่ย <coughs> โอ้แต่เพลงชาติก็สิหลงเด้อแต่แม่นไปจั่งใดจั่งหนึ่งตำรวจจับคอมันเด้อเขาให้ร้องเพลงชาติ
อยู่ อยู่ดีมีแรงคอยอยู่ตัวเอาเจ้าก็ได้
นี่ผมปวดเอวเด้อก็ผมบ่ไปไสบ่ได้ปวดเอวแล้วมัน
นั่นน่ะ ใช้มันหลายเด้แอว
ครับมันแต่มันชาลงขาแล้วมาเจ็บอยู่ฝ่าตีนพู้นเดะ
เออเด้ เนี่ยบดเอวเด้นี่
ผมเลยบ่ไปไส
อืม
เอ้ย
หือ
ดำเอวเด้
โอ้น่ะ ป๊า
นี่แหล้ว
ปวดเอวเด้นี่
คันเฒ่ามา
แบกหญ้า
เออ
ปวดนั่นปวด
เปิดเบิ่งจิ
แบกหญ้า
นี่
เปิดให้โพจิโพเบิ่งดู
โอ้น่ะ เอาอันเนี้ย
ปวดหัวปวดหลังปวด
เออ
หัดไว้เตอะ
ไหล่
แม่น
ใส่ละเอว
โอ๊ย
ไผแม่เด้อ้าย
หัดจั่งซี้บ่ได้ดอกมันหนหวย
บ่แม่นเอาก็หัดอย่าหัดให้มันแหนแม่นเอานัดหัดพอให้มันได้ตึงตัวนี้แหละ
ตัวนี้ก็เจ็บมัน
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียง
นั่นแหละ
เป็นอยู่นี่
แค่นี้ก่อนนะคะ
บัดนี้
เจ้าหัดปั๊บ
น้องๆเดี๋ยวเจอกันใหม่
บัดนี้
มันสิอยู่เลย
ยายหวีไปกับไผบัดวาดบัดนี้
หือ
ยายหวีไปกับไผซุมื้อเลาไป
ไป
ลำคือเก่าบ่
ลำอยู่ครับไปอยู่อั่นกับไปหนึ่งเพชรเมืองชัย
ติ หนึ่งเพชรเมืองชัย
เขาก็ว่าเราบ่อยู่แล้วปีนี้
หมอลำชัยภูมิ
ชัยภูมิอ๋อ
คือว่าเราเซาเฮ็ดแล้ว
ก็ว่าเราบ่อยู่แล้วไม่หวี
<coughs> อยู่เดะ
ถามอีแกงว่าแกงไม่ใช่หวีอยู่บ่ปีนี้เราบ่อยู่เราไปกรุงเทพว่าซั่นแหม
เออ เลาไปอยู่แต่ว่ายามลำเลาก็ขึ้นมาหั้นแหม
โอ
อื้ ม
บัดนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คือ พี่สาวผมผู้หนึ่งอะเพิ่นป่วยเลาก็เลยต้องมาเบิ่ง
อืม
มันบ่มีผู้ใดแหม
พี่สาวผู้ใดอีกบัดนี้
แม่ใหญ่เพ็ญอยู่นั่นล่ะ
นี่เพิ่นโอ้
โอ้ไอ้นางเพ็ญบ่
เพิ่นพูดจิตนี่
ครับ เลาบ่มีแรงโดนแล้ว
เพ็ญกึ้นน่ะ
ครับแม่น
เอาเลาเป็นป่วยเป็นหยังบัดนี้
ป่วยเป็น <coughs> อิหยังอะ ท่
พอปัสสาวะ
อน้ำดีอักเสบ
ความดีอักเสบ
เออเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ตระกูลนี่เป็นหมอลำเบิดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เอื้อยผู้ใดผู้ใดผู้
บัดนี้มันบ่มีผู้เบิ่งเดะหว่างใดแม่ก็เสีย
อืม
ใดผู้ใหญ่หมู่
แม่เสียไปหว่าง3 เดือนหว่างใดนี่เดะ
อ๋อ
อืม
ผู้ใหญ่หมู่แม่นผู้ใดก่อน
พี่หวี
บ่พญายาตั่ว
เออพญาพญา
ลำ
ยาจั่งค่อยมาหวี
พญาแล้วจังหวี
ลำบ่ผู้ใหญ่นี่
บ่
พญายาไปทางใดบัดนี้
พญายาก็อยู่บ้านนี่ครับบ้านโนนสวรรค์
เลาเฮ็ดงานคือเก่าบ่บริษัทคือเก่าบ่
บ่ครับเซาเฮ็ดแล้ว
แต่กี้พญายานั่นรุ่นข้อยพญายานั่น้
โอ
รุ่นเดียวกัน
ครับ
เออ
พญายารุ่นกับดาบสอพู้นแหล้ว
เออรุ่นเดียวกัน ทีนี้เราเซาออกจากบริษัทแล้วอีซูนั่นเซาแล้ว
ออกแล้วครับออกแต่โดนแล้ว
บัดนี้ก็
ผู้ลำนี่แม่นนางเอกฉวีวรรณแม่นบ่
มาอยู่บ้านซื่อ
แม่น
ๆแม่นบ่
มี
มาอยู่บ้านซื่อๆเฮ็ด ธุรกิจส่วนตัวติบัดนี้
เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเพิ่น
อืม
สรุปแล้วลำอยู่นี่สิลำอยู่นำกันนี่มี
พี่
เอื้อย
พี่
หวี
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 อืม
พี่ไอ้ปีชา
พิชา
ปีผมพี่เพ็ญนั่นก็ลำ
สี่คน
ครับ
สี่คน
หวีเป็นนางเอกอันนี้ก็
ครับ
เป็นตะเกียคันกุมารพระเอก
กุมารแต่ก่อน
อืม
ปรีชาต่อปรีชาไปกับปีชัยวุฒิเป็นพระเอกต่อ
ครับ
เล่นร่วมกันอยู่แม่นบ่ครับนี่
อืม
อืมร่วมกัน
เล่น
ปัดโธ่
เล่นร่วมกัน
พี่น้อง
ก็เล่น เล่นกับแม่ยายหวีแล้วจั่งค่อยมาเล่นกับไอ้เหมียวนำก้น
อืม
โอ้ เล่นเป็นพระเอก
เออ
กับเอื้อย
แม่นแม่น
อืมคาบเกี่ยวกับเหมียวอยู่
ปัดโธ่ บ่ธรรมดาครับตระกูลหมอลำอีหลี
เล่น
อืม
โอ้ตั้งแต่เหมียวมาใหม่ๆก็จั่งค่อยมาต่อกันอีกตั่ว
หมอลำหลายคนปานนี้คันยามไปเกี่ยวข้าว น้องเอ๋ยเราได้เวลาไปเกี่ยวข้าวนี่ไปอยู่เรื่อยอยู่เด้เนาะแนวลักษณะนี้
ป๊าด ไอ้ปีใดน้อยกะเทยชนบทโอ้ยผมพาผมแล่นป่ามันลงไป
<laughs>
ผมตื่นหมดว่ามันอิหยังเสียงแซวๆไปผมว่ามันคนสิฆ่ากัน
แต่กี้
ไปเฮ็ดหยังบัด
ไปเกี่ยวข้าวซอย
เห็นบ่ แต่กี้
<laughs> ครับ
พระเอกชัยวุฒินี่คันแม่นแนวฝากอะยุคห่อข้าวยุคห่อข้าวห่อน้ำ
ห่อข้าวห่อ
อ๋อ
เออ
ข้าวต้มห่อขนมเส้น
เออบ่มีโอนคือซุมื้อเดะซุมื้อยุคโอน
โอ้
แม่นครับ
เออ
ซุมื้อนี้ยกกันยกเลขบัญชี
ยกเงินเลขบัญชีซุมื้อนี้ยุค
อืม
ซุมื้อนี้โอนไวแต่
เงินหลาย
แต่
ก่อนนี่ห่อข้าวฝากกัน
เออ
แต่กี้เพิ่นมีแต่
อืม
เอ้าเหรียญบาทเหรียญ 10 เหรียญ5เนาะสมัยแต่กี้
แต่ง ห่อข้าวให้
เออ
แบบ สมัยนี้มันเหรียญมันใบร้อยเนาะ
คันแม่นทันยุคนี้แล้วรวยบักขนาด
อืม
เออใบร้อย
ผมก็ได้ร่วมกันเนาะอั่นลูกสู้พรหมลิขิตเนาะ
อืม
แม่น
ว้ายเสด็จพ่อหยังก่อนล่ะหึ
เพิ่นไปใหม่ติ
ครับ
อันนั้นมาใหม่
แม่นไอ้ เผือก
แต่ก่อน
ไอ้เผือกเจ้าว่าแม่น2-3รอบพู้นติ
ผมเล่นนำเจ้าอั่นลูกสู้พรหมลิขิต
อืม
อืม
กับอิหยังเนาะอันหนึ่ง
สู้ผมไม่คิดผมลำกับไอ้ติ๋ม
แม่น เจ้าเป็นพญาอั่น
อืม
พญาหยังก่อนหึพญาปัทมราช
อืม
แม่นบ่บ่แม่นปัทมราชตะโลดเนาะ
อืม
ปัทมราชไอโรด
บ่อีกผู้หนึ่ง
ลูกสู้ก็คันได้เรียมลูกสู้ตาบ้านก็สิเป็น ลูกชายตั่วคันแม่น
แล้วก็เรื่องอิหยังอีกบุ
อำมาตย์จักรเพชรแม่นเกิดรัก
อืม
ผมก็จื่อบ่ได้อีกหลายเรื่องอยู่อั่น
เรื่องที่เล่นคู่กับคุณเล็กนิรวรรณพร้อม
เรื่องอิหยังซื่อต่อช้างห่างต่อแมว
โอ้อั่นซื่อกินบ่หมดคดกินบ่นาน
เออ
ที่แรกว่าซื่อทอสร้าง
เออจั่งแม่น เออว่าจั่งซั้นล่ะ
เออเรื่องเม็ดเรื่องแรกตัวที่มาปีแรกเด้นั่น ผมมาปีแรก
อืมๆๆ
ที่แม่ติ๋มตกเหวตายนั่น
เพราะว่า เออนั่นล่ะ
เรื่องนั้น
แม่นๆ บัดสุดท้าย
เรื่องนั้นม่วนเด้เรื่องนั้นก็ม่วน
ม่วนอยู่
อืม
ที่คุ้มแม่ไถนานั่นน่ะ
เออ
อืม
แม่น
คล้ายๆเรื่องอันหนังแขกเรื่องอิหยังก่อน <laughs> นั่นครับ พระเอกชัยวุฒิ
แต่ว่าเค้าโครงเรื่องเพิ่นดีอยู่
ดีเด้เนาะ
เรื่องผมมักเรื่องไอ้ที่ว่าไอ้คุ้มแม่แต่งไอ้ไถนาน่ะ
ดี
ไถนา
มันไปจั่งใดมาจั่งใดแต่กี้เรือนมันคือหลงคักหลงแหน่แท้บัด
แต่กี้มันสิ
นี่คือ
ของผมสิอยู่ซื่อกันกับของเพิ่นน่ะ
อืม
บัดนี้มันสิต่อกันมาคือจั่งซี้ล่ะแต่ว่ามันสิเตี้ยๆแม่นบ่มันสิเพียงกันกับเพิ่นเดะ
อืม
บัดนี้
จำได้แต่ว่าเข้าว่าซั้น
ครับบัดนี้เข้าทางพู้นเข้าทางหน้าพู้น
เออ
เข้าก็ย่างเข้ามาเรือนได้อันทางนี้เป็นทางหลัง บัดนี้มันต่ำผมเลยมาถมขึ้นเดะ
อืม
ถมขึ้นแล้วบัดนี้ผมจั่งค่อยเฮ็ดใหม่
บ้านเรือนใหม่ติ
ครับจั่งค่อยเฮ็ดใหม่
โอ้
ก็เลยหยับคืนมาทางพี้เปิดทางนี้เป็นทางหน้าบัดทีนี้
พระเอกตาหวานพระเอกตาหวานชัยวุฒิพรปฐมขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งโลกของเผิ่งครับโลกของเผิ่งโอ้เบิ่งโอ้ยมันพี่ฝาแฝดกันเอาโลด
โลกของเผิ้งนี่เผิ้งพุ่มพวง
โลกของเผิ่ง อันนั้นพึ่งอันนี้ลูกของเผิ่งขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
ฝากน้ำแน่ฝากน้ำ
2,000 กว่าแล้วครับ
อืม
ฝากน้ำ
บ่แม่น
ฝากน้ำ
ยูทูบเบอร์หลายเดะอันนี้ก็หัวแต่หัดเฮ็ด
มาแต่หาเพจ
เออ
อบต.
มาเพจ
ไฟก็หัวแต่หัดเฮ็ด
เออ
มันจะได้ 2,300 คนผู้ติดตามครับ
ยายแด้ก็หัวแต่หัดเฮ็ด เออ
อืม
นี่ก็
ก็เลยเออเอ้า
อ้าวก็เอาล่ะแหมปานนั้น
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดตั่วมันจั่ง
ฝากน้ำเด้อฝากน้ำฝากน้ำ
ฝากนำ ของช่องอบต.ไฟนิสัยมื้อนี้มี
อบตไฟนิสัยเด้อ
เออ
โอกาสมาเยี่ยมยาม
เบิ่งเบิ่งใส่กันดูบัดนี้หุ่นแตะกี้แตะก่อนนี่เขาเอิ้นฝาแฝด
จักไผเป็นไผตะกี้ติ
เนาะ
เคยร่วมงานนำกันกับพระเอกชัยวุฒิ
นะแต่กี้เขาเอิ้นฝาแฝด
ขอบคุณหลายๆครับชัยวุฒิขอบคุณครับขอบคุณ
เฮ้ยเขาเอิ้นฝาแฝด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ